สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dragon Gym ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซน cardio นะคะ ก็จะมี stair climber burn fat สุดๆ อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งต่างๆนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นจักรยานมุมนี้ตามมาเลยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน weighttraining นะคะ ก็จะมีดัมเบลตั้งแต่ 2.5 กิโลไปจนถึง 50 กิโลเลย แล้วก็ area จะกว้างขวางมากแถวนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ functional trainer นะคะ deadlift area power rack Smith machine stretch ไม่ค่อยมีที่ไหนนะคะเนี่ยที่ยิมเรามี อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนเล่นขานะคะ เครื่องออกกำลังกายขาต่างๆ leg press leg extension อันนี้จะโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเล่นสะโพกเล่นก้นสำหรับผู้หญิง popular มากค่ะ ตามมาเลยนะคะสำหรับโซนนี้ต่างๆ นี้ข้างหลังของพี่อันก็คือจะเป็นโซนที่เล่น upper body หลังไหล่ทุกอย่างเลยค่ะ shoulder แล้วก็ข้างหลังพี่อันนี่ก็จะเป็นสตูดิโอนะคะ เหมาะกับการเล่น weight ต่างๆ แล้วก็ตามมาเลยค่ะ อันนี้โซนสุดท้ายของเราก็จะเป็นโซน Recover นะคะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว อย่าลืมต้องมายืดเส้นยืดสายยืดตัวกับตัวนี้เลย แล้วก็เราก็จะมี power plate ด้วยเครื่องสั่นนะคะ เห็นไหมคะ ยิมเรามีครบทุกอย่างค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ